สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนเล่นตัวละครอื่นในเกมซากุระนะคะทุกคน ในเกมเนี่ยจะมีแค่ 5 ตัวละครที่เล่นได้นะคะ ก็คือตัวผู้หญิง ผู้ชาย เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย และตัวแมวนะคะ แต่ใครที่ไม่อยากเล่น 5 ตัวนี้มาดูคลิปนี้นะคะ เราจะสอนเล่นตัวละครอื่นกัน ขั้นตอนที่ 1 ให้เราไปตามหาตัวที่เราอยากจะเล่นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเพื่อนของตัวผู้หญิงก็แล้วกัน ตัวนี้ก็แล้วกันนะ ให้เรากดคุย เดี๋ยวคุยไปก่อน กดคุยนะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ Come on นะคะทุกคน ใช่ไหม อ่านผิดหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ โอเค เขาก็จะตอบมาว่าโอเคนะ แต่ถ้าตัวละครอื่นไม่ได้ตอบว่าโอเค แล้วก็ไม่เดินตามมาเนี่ย ให้เราเนี่ยกดทำการแบบคุยสนิทกันก่อนนะ แต่ตัวนี้ซึ่งสนิทอยู่แล้วนะคะทุกคน กดเมนู กด Chara Edit ถ้าตัวไหนยังไม่สนิทก็ให้คุยนะ แต่ตัวนี้สนิทอยู่แล้ว กดหายตัวตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะปรับมุมมองให้เข้าไปใกล้ๆกับตัวที่เราจะเล่นนะ ประมาณนี้เลย ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็ลองเดินนะคะ ก็คือมันจะเป็นการที่เล่นตัวละครอื่น แต่เราไม่ได้เข้าไปเล่นตัวของเขานะ แต่เราจะพยายามให้เหมือนเล่นมากที่สุดนะคะทุกคน ก็คือทำแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้ใช้วิธีนี้เลยนะ จะทำกับตัวไหนก็ได้นะคะทุกคน แต่ตัวไหนยังไม่สนิทเนี่ย ก็ให้เราแบบกดชมเขา กดคุยกับเขาจนกว่าจะสนิทนะ พอสนิทเนี่ยมันจะขึ้นรูปเสื้อมาใช่ไหมล่ะ เราก็กดตัวแบบให้เขาตามเรามานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็แบบบ๊ายบายคนเดียวอะไรอย่างงี้ ก็คือทำอะไรได้ ทำท่าทางแต่งหน้า อะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย